นี่เป็นคู่ที่3สำหรับรายการ นะครับ ธาราฟาร์ม and พิมพ์รัตน์ครับ ระหว่างพลจลก Academy เสื้อสีขาวลายม่วงนะครับแล้วก็ PJ ผ้าม่าน มาใน เสื้อสีดำสลับแดงนะครับฝากเรียนคู่ที่ 4 สมบัติ Academy และก็ YNCB โนนแดงรายงานตัวนะครับส่งหลักฐานที่กองอำนวยการด่วนเลยนะครับ ย้ำ ผลคู่แรก บ้านไผ่แพ้โตโน่หินอ่อน 0-1 คู่ที่ 2น้องไม้ FC พ่ายต่อพิมา Academy 0-4 และคู่ที่ 3 ครับ ใครจะมีชัยผลจลก FC นะฮะ ทีมใหญ่ของกลุ่มโรงเรียนบ้านเรา นะครับสนามทำใหม่สวยงามมากนะฮะท่านผ่านไปดูได้เลยนะครับผลจลกปรับสนามใหม่สวยงามทีเดียวนะครับ พบกับ PJ ผ้าม่าน ทีมแห่งนักบุญนะครับ นะฮะเจ้าของทีมที่นักบุญมาก ลูกทีมเรียกพ่อทุกคน นะฮะไปไหนมาไหนทำทั้งงานทำทั้งทีมนะครับ เงินที่หามาได้ไม่ไปไหนครับเลี้ยงลูกส่งลูกแข่งขันนะครับตลอดเวลานั้นได้แก่ทีมผ้าม่าน PJ ผ้าม่านโนนสูงและคู่ที่สองตอนนี้ลงทำการ สู่สนามเป็นที่เรียบร้อยพลจลกนะฮะจะทำการบุกจากทิศตะวันตกยิงทิศตะวันออก PJ ผ้าม่านอยู่ฝั่งทิศตะวันออกยิงประตูทิศตะวันตกครับผม
ครับ ขออนุญาตครับขออนุญาต รบกวนคู่ที่ 4 ครับไปตรวจหลักฐานและพร้อมด้วยเลยครับ สมบัติ Academy กับ YNCB นนแดงครับมาเลยครับเพราะว่าตอนนี้ทำให้เห็นแล้วนะครับคนในออกคนนอกเข้าเพราะว่ามันมีทั้งหมด18 คู่นะครับ ยังไงฝากด้วยนะ ก็
ครับผม
เน้นพิเศษนี่ไง
ครับผมสวยงามมากนะครับบอกว่าไม่เสียเวลาเลยอาจารย์ก็พาทำอย่างเยี่ยมทีมหนึ่งเข้าทีมหนึ่งออกนะฮะแม่ อย่างนี้สวยงามครับผม และตอนนี้ปรากฏว่าพีเจครับได้ของบอลนะครับส่งกลับหลังให้แบ็คยังส่งไปที่แบ็คขวาขอโทษนะแบ็คซ้าย นะครับผลจลกนี่เราก็ นะดีใจนะครับเป็นทีมนะท้องถิ่นที่ นะกำลังเริ่มเข้าวงการ นะครับเดินสายซึ่งมันมีผลดีต่อเด็กๆนะครับ ว่าอย่างไรครับลูกนี้ออกครับผมออกครับ ออกครับ อ่ะ ผลจลกได้ทุ่มผลจลกได้ทุ่มลูกทุ่มลูกทุ่มข้างทุ่มข้างลูกทุ่มข้าง ผลจลกได้ทุ่มข้างนะครับ
ดูเพื่อนด้วย ดูหน้าด้วย
ออกครับผม
โอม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 อย่ายืนนี่ปิดตัวเลยปิดตัวเลยโอม
น้องตรีนะฮะน้องตรีเบอร์7นี่นะน้องตรีนะฮะส่งให้ประตูของเรานะฮะ ต้องตั้งให้ตรงเส้นหน่อยลูก น้องไอด้านะฮะน้องไอด้าประตูของเรา นะครับส่งจากเส้นประตู ไอด้าส่งไปแล้วครับผม ไอด้าส่งไป PJ ผ้าม่านดักได้ครับไม่พ้นเบอร์10โอ้โหวันนี้ครับ นะครับทีม หมู่บ้านครับเจอทีมดังจากตัวอำเภอโนนสูงนะครับมาดูซิว่า ทีมหมู่บ้านจะฮึกเหิมไหมหลังจากดอกมาของเราแพ้พี่มายไป
โหลครับ ขออนุญาตครับขออนุญาต
ครับ
เร็วดิพี่เอิร์ธ
ประชาสัมพันธ์ไปยังทุกทีมนะครับห้องน้ำนะครับเราจะให้ใช้ด้านหลังอาคารกองอำนวยการนะครับสีชมพูนะครับเราจะมีพนักงานทำความสะอาดนะครับเข้าใจตรงกันนะครับห้องน้ำครับอยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ครับสมบัติ Academy มาถึงแล้วเชิญเลยนะครับ คู่แรกครึ่งแรกของคู่ที่3เริ่มแล้วนะครับ YCB BN นนแดงก็มาเลยนะครับ เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ
ดูเลยเว้ย
ห้องน้ำนะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับเราจะไม่ให้ใช้ภายในอาคารนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆทีมนะครับ เรียนไปยังทุกทีมครับและผู้ปกครองนะครับที่ตามมาเชียร์บุตรหลานนะครับห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังโรงอาหารนะครับด้านหลังกองอำนวยการนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมขอบคุณด้วยโค้ชตั้มนี่ทำทุกอย่าง นะสอนทั้งฟุตบอลนะจัดการแข่งขันจัดสนามจัดสปอนเซอร์นะฮะมาพากอีกนะทำซะทุกอย่างเลยยิงมาแล้วไม่ตรงประตูนะครับ PJ ผ้าม่านนะได้ลุ้นเป็นครั้งแรกนะครับมาแล้วครับสมบัติ Academy หรือว่าสมบัติการเบาะนะครับมาทำการลายตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ นะครับ PJ ผ้าม่านนะครับมาแล้วครับกองหน้าสุภาพสตรีนะครับยิง โอ้ดูตรงนี้ครับดูตรงที่ผมยืนนึกว่าตาข่ายไหว ที่ไหนได้ครับแม่ออกข้างนะครับผม นะครับ น้องไอด้าส่งจากประตูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขออนุญาตครับประชาสัมพันธ์อีกเรื่องนะครับ เราจะยึดถือ วันนี้นะครับนักกีฬาวันนี้นะครับพรุ่งนี้มาไม่ได้ลงนะครับ เรียนไปยังทุกทีมนะครับเราจะยึดถือผู้เล่นวันนี้เป็นหลักนะครับ ถ้าท่านมาเพิ่มไม่ได้ลงนะครับเราเอาแค่เฉพาะวันนี้นะครับ เรียนไปยังทุกทีมนะครับทำความเข้าใจตรงกันนะครับ เพื่อไม่ได้มาเป็นการ ถกเถียงกันทีหลังนะครับ ขอบคุณมากครับ
และตอนนี้นะครับพลจลกของเราได้ส่งข้างตอนนี้พลจลกของเรานะครับ ทำการบุกนะทีมดังจากโนนสูงอยู่ทุ่มฟาวน้องๆฝากเรียนย้ำเวลาทุ่มแขนตึงเท้าตึงยืนบนเส้น นะทุ่มลูกนะข้ามศีรษะตัวเองแขนตึงขาตึงอย่ายกขายืนบนเส้นนะครับฝึกให้ชินเราใช้ไปตลอดชีวิตนักเตะของเรานะครับโอ้มาครับน่ากลัวทีเดียว นะครับออกครับผมในลูกตั้งเตะจากประตูครับ พลจลก Academy นะครับตั้งบนเส้นเลยลูกหรือต่ำกว่าเส้นก็ได้ไม่เป็นไร ครับผมน้องไอด้าส่งอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ เกือบสกัดอยู่ครับเบอร์16
ประตู เฮ้ย
น้องเอิญโอ้นี่น่าจับตาดูนะครับน้องเอิญเบอร์16นะฮะ ผมเห็นยิงมาหลายประตูแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนาม ที่โนนสูงนะครับเห็นยิงมาแล้วนะครับ สนามโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนี่เห็นกับตาเลยนะครับ
สกอร์อยู่ที่เท่าไหร่ครับนี่
0-0 ครับคู่แรก
โอ้โห
คู่ที่3ขอโทษนะครึ่งแรก 0-0
ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ทุกทีมนะครับที่ร่วมการแข่งขันนะครับ ธาราฟาร์มเอ็กพิมพ์รัตน์นะครับณสนามโรงเรียนมะค่าคงฤทธิ์บัวสุวรรณอนุสรณ์นะครับ สวัสดีไปยังไลฟ์สดด้วยนะครับผ่าน แฟนเพจ Football Academy ครับแฟนคลับ
สวย ทำทีมได้ใจเย็น
0-0 ครับครึ่งแรกนะครับเนาะ
ครึ่งแรกอยู่นะครับสำหรับคู่ที่3 PJ พม่าน
อ๋อ
PJ พม่านได้ลูกเลี้ยงรอบหนึ่งเลี้ยงรอบสองนะครับ แล้วก็ออกไปนะครับปรากฏว่าพลจลกได้ส่งได้ทุ่มข้างพลจลกเปลี่ยนตัวครับขอโทษครับ
ครับผม
PJ พม่านเปลี่ยนตัวเรียบร้อยเล่นต่อเลยครับ
โอ้ย
กรรมการฟาวครับฟาวลูกนี้ไม่โดนฟุตบอลนะขอโทษจับไม้จับมือกันลูก กีฬาเป็นกีฬาลูกเอาแล้วครับลูกนี้น่ากลัวครับ
ครับผม โอ้โห
เจพม่านได้ลูก set piece
ลูกชายของอาจารย์จักรครับ
ลูกอาจารย์
ลูกชายคนเล็กครับ ฟรีคิกระยะทำไมครับตอนนี้ ทำการครับหยอกครับหยอก พลจลกนี่เป็นทีมที่ ก่อตั้งขึ้นมาเดินสายครับ ลูกนี้โอ้โหยังครับ
ออกข้างครับผม ได้ลูกตั้งเตะจากประตูนะครับ พลจลกครับอ้าวลูกขอโทษครับเป็นลูกเตะมุมครับลูกเตะมุมพีเจพม่านเตะมุม นะครับ
ต้อง ขอบคุณไปยังพลจลกนะครับช่วยกันสร้างเด็กเยาวชนต้นกล้าครับขึ้นมาอีก
น้องเอิญและบอลน้องเอิญน้องไงยิงหรือส่งน้องเอิญยิง
ของตำบลมะค่าเราครับโดยทีมงาน คุณวุฒินะครับคุณบิ๊กแล้วก็อาจารย์ <laughs> อะไรจำไม่ได้แล้ว <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณมาก
เรียก
อาจารย์สมจิตนะครับแหม ปั่นเยาวชนต้นกล้าขึ้นมาของตำบลมะค่าเราอีกทีมครับไมาจะเป็นหนองม้า FC พลจลก FC ครับ
กัดดูคนหน่อยดิ
พลจลกได้ทุ่มครับผมพลจลกได้ทุ่ม ช่วงแรกๆนี่พลจลกบุกตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นพีเจพม่าได้บุกส่งมาปีกเบอร์51น้อง นะฮะน้องอาร์ต
แหม
น้องอาร์ตส่งกลับไปหลังครับผมหลังไว้ไงยิงเลย ประตูโอ้โหไอด้าเหนียวทีเดียวลูกหุ่นดี
คู่นี้นี่
น้องเพชรประตู
จะทำอะไรต้องรีบทำนะครับเพราะว่าทีมปริศนาเงียบกิ๊บนี่ยังไม่รู้นะครับมาจากไหนครับทีมเงียบกิ๊บเนี่ย <laughs> แซวนะครับหยอกหยอกครับ คู่นี้นี่ใครชนะก่อนนี่มีโอกาสเข้ารอบสูงครับ เพราะว่าสายละ3ทีมครับ เพราะว่าเงียบกิ๊บนี่เรายังไม่เห็นฟอร์มครับ
พอจะลงได้ทุ่มครับตอนนี้ นะเสียงดังทีเดียวกองเชียร์นะครับพีเจพม่านเปลี่ยนตัวอีกแล้วครับผมการเปลี่ยนตัวเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับแต่ต้องเปลี่ยนตรงมุมเดียวนะครับมุมถ่ายทอดสดกลางสนามเท่านั้นนะครับ
กลางสนามครับ ครับผม YCBN นนแดงกับสมบัติเชิญที่เต็นท์เลยนะครับเชิญที่เต็นท์กองอำนวยการเลยนะครับ
ได้ลุ้นครับได้ลุ้นครับพลจลกส่งเข้าไป
เพื่อเราจะเดินลงนะครับเราจะเดินลงสู่สนามนะครับทุกทีมนะครับทุกทีมครับขอบคุณครับ
พลจลกบุกอีกแล้วครับเตะประตูเตะประตู
เร็วเร็ว
ยังไม่ออกครับยังไม่ออกยังอยู่ในสนาม พลจลกคอยพลจลกของ
อมเข้าดิอม
ไม่น่าเชื่อครับพลจลกของเราตอนนี้สู้ได้ครับสู้ได้สู้ทีมดังในอำเภอโนนสูงได้สูสีทีเดียวแต่พีเจพม่านกำลังได้บุกครับตอนนี้
เร็วเร็วอย่าเสียบอลอย่าเสียบอลสวย
เอาแล้วนะครับผมของกลางของพีเจพม่านเอาแล้ว ได้ทุ่มครับได้ทุ่มได้เพียงลูกทุ่มครับพีเจพม่านทุ่มมาที่ปีกขวาปีกขวาเปิดเข้ากลาง
เฮ้ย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  โอ้ย จานจากนี่กระโดดโต้เลยครับ กระโดดทำไมครับ
น้องกันนะครับลูกนี้
ใค รเห็นก็ว่าเข้าครับแม่ อาจารย์ต๊อก
น้องกัน
อาจารย์ต๊อกนี่ยิ้มเลยครับ
แม่ พีเจได้ทุ่มของ
หมด เวลาครึ่งแรกครับ
ครึ่งแรกนะครับสกอร์ยังอยู่ที่ 0-0
ขอบคุณไปยังสปอนเซอร์หลักนะครับทีมรัฐฟาร์มนะครับธาราฟาร์มครับ หัวหารลดต้นทุนครับต่อเจริญทรัพย์ครับตั้งอยู่ที่บ้านถั่วแปบครับตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงครับ
คู่ที่ 4 ครับ ส่งหลักฐานนะครับแล้วก็พอคู่นี้ลงสนามคู่ที่ 4 นะครับมาเตรียมตัวได้เลยนะครับสมบัติอะคาเดมี่แล้วก็
ขอบคุณไปยัง
YNCB โนนแดงครับเชิญ
ชิรดาฟาร์มครับฟาร์มงัวที่ใหญ่ที่สุดของตำบลมะค่าครับ ขอบคุณไปยังทุกทีมนะครับที่ร่วมส่งการแข่งขันครับ พรุ่งนี้เราจะมีU9ด้วยนะครับ5ทีมครับถอนทีมไป1ครับ YCBN นนแดงติดภารกิจครับ
ครับผม
คู่ต่อไปนะครับยอดทีมเดินสาย จังหวัดนครราชสีมาครับสมบัติการเบาะครับจะพบกับ ทีมจากอำเภอโนนแดงครับ YCBN ครับเพิ่งได้แชมป์ได้ที่3นะครับฟุตซอลฮอกกี้ เมกาสโตมาครับที่อำเภอพิมายครับได้อันดับ3พบกับสมบัติคาเดมี่ครับ เดินสายจากนครราชสีมาครับ
ครึ่งที่ 2ครึ่งหลัง
มาแล้วครับโนนแดงอยู่ในมาแล้วครับสีเขียวครับ ครับตรวจเรียบร้อยครับ
ลงสนามได้เลยครับคู่ที่3ครึ่งหลังนะครับ
พีเจนำใช่ไหมครับ
พีเจยัง 0-0 อยู่
อ๋อยัง0-0
นะครับเมื่อกี้จำเบอร์ 48 ของพีเจไว้ครับ น้องกัน
YCB นนแดงเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยก่อนเลยครับ
นะครับกองหน้าผู้น้ำใจงาม
นนแดงเชิญเลยครับ
เอาละครับน้องม้าเคลียร์ก่อนขอโทษนะพลจลกเคลียร์ก่อนครับ อยู่ติดกัน2ทีมนี้ครับผม โอ้พลจลกเปิดมายังได้อยู่ครับพลจลกปุ๊บ กองหลังของพีเจสกัดออกข้างครับผม น้องมาได้ทุ่มครับ อย่าลืมนะครับถ้าผลเสมอกัน ยิงลูกจุดโทษแบบ sudden death 1-1นะครับหาทีมชนะเลิศทันทีวันนี้ไม่มีคำว่าเสมอ
นนแดงเชิญเลยครับตรวจหลักฐานก่อนนะครับ
ได้แล้วครับพี่เจยิงอีกแล้วโอ้โหสองแข้งสองขาติดประตูเหนียวมาก นะครับน้องไอด้าครับ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลย
ประตูของพลจลกฝากไว้ด้วยครับชื่อนี้ติดตามกันยาวๆ พีเจได้ส่งครับเบอร์7ครับเบอร์7น้องกัด นอพลจลกส่งบ้างครับสลับเปลี่ยนทรง เปลี่ยนเสิร์ฟเปลี่ยนทุ่ม เอาละครับประตูของ พลจลกเปิดยาวมา
ตัว
เอาละครับ ประตู
เฮ้ย
แฮนด์บอลครับออกนอกเส้นครับเอาแล้วอันตรายแล้วครับพลจลก ได้ลูกแฮนด์บอล ตรงบริเวณ นะครับเกือบเส้นหลัง ของฝั่งขวาประตูของพีเจ ขึ้นมากันน่าดูครับตอนนี้ขึ้นมากันเกือบหมด
ลงไปรับก่อน โอ้โหดูหลังดูหลังเฮ้ย
มาลุ้นกันสิว่าจะเป็นลูก 1-0 ของพลจลก Academy หรือเปล่า นะครับกรรมการตั้งกำแพงให้ห่างจากระยะที่อาจารย์กำหนดนะครับ
ประสบการณ์เลยอ่ะโอ้โห มันเฮ็ดตั้งไหนกันได้
กรรมการ
ที่ปาก
ให้สัญญาณนะครับ
ไม่จับเป็นอย่างเอา
คอยเล่นนะครับ ตอนนี้มาดูกันครับมาเป็นกำลังใจว่าลูกนี้จะได้หรือจะเซฟ อ้าว อ้าว ครับผม นะครับเป็นการฉลับเข้าประตูตัวเองเป็นการฉลับเข้าประตูตัวเองครับ
โอ้โห
อย่าก้มหน้าดิ
อยู่ไม่ได้แล้วครับพีเจครับ
เอาแล้ว เอาแล้วครับผม
สาย
ทำได้ครับพลจลกนำตัวทีมอำเภอในอำเภอว่ายังไงครับโค้ชตั้ม
พีเจต้องทำอะไรสักอย่างนะครับเพราะว่าทีมสายนี้ยังมีทีมปริศนาอยู่นะครับเงียบกริบครับ <laughs> เรายังไม่เห็นฝีไม้ลายมือนะครับ โอ้ถ้าชนะก่อนมีโอกาสเข้ารอบสูงครับ
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับมาดูครับสิ่งที่น่าภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ทีมท้องถิ่นนะครับอย่างพลจลก Academy ออกนำทีมดังจากตัวอำเภอโนนสูงครับ
บี
1-0 แต่
ไป
ไม่แน่ครับเพราะว่าผลการแข่งขันของเรา
โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นครับ 2-0 แล้วครับโอ้
พีเจเขาดูลิเวอร์พูลเยอะไปหรือเปล่า ช็อตเหมือนทีมดังแห่ง
เยอะ
เมืองลิเวอร์พูลอีกแล้ว นะครับ
โอ้ มีโอกาสแล้วทำไม่ได้ครับพีเจครับ
โอ้โห
โอ้ช็อตไปดื้อๆครับครึ่งหลังมานี่
น้องเอิญงานหนักแล้วน้องเอิญครับน้องเอิญงานหนักแล้วครับความหวังฝากไว้ที่น้องเอิญศูนย์หน้าของพีเจผ้าม่าน นะครับน้องกันด้วย นะครับน้องกัดด้วยครับหนักแล้วกองหน้าของพีเจผ้าม่าน
แหมพอจะลงนี่ตั้งรับเหนียวแน่นเลยครับ
ครับผม ครับผม
พีเจยังเจาะไม่เข้าครับ
ไปออก มึงจะลงมาทำไมทีมตามอยู่
โอ้โห
ฝากอีกหนึ่งทีมในดวงใจของคนดูพลจลก Academy นะครับเสือซุ่ม แห่งทีมท้องถิ่น 2-0 ครับผม
ไปเยี่ยคนอื่น
เรียนไปยังทุกทีมนะครับทีมไหนที่ยังไม่ได้ชำระค่าสมัครนะครับเรียนเชิญที่กองอำนวยการนะครับ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วคุกคิกคุกคิก
คุกคิกคุกคิกนี่แกงอะไรครับ
แกงใต้
แกงใต้
เดียนลงมาเดียน
นะครับพีเจพม่านนะครับบุกไปทางปีกซ้าย
พี่เกิลเดือน
นะครับเบอร์23ครับเบอร์23กองหลังตัวสุดท้ายของพีเจนี่น้องเจมส์ตัวสุดท้ายของพีเจผ้าม่านนะครับ
พีเจยังไงลูก
ว่าไง
โอ้โหยังช่วยกันดีครับพลจลกครับเคลียร์ไปเลยครับ เคลียร์ครับ น่าจะเป็นช่วงท้ายๆของครึ่งเวลาหลังครับ
ใช่ครับผม ยังไงก็ช่วยเชียร์พีเจผ้าม่านด้วยนะครับเป็นทีมที่นะคนทำทีมใจรักจริงๆนะออกทั้งแรงออกทั้งทุน
เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โห แม่ มันเป็นยังไงครับวันนี้โอ้ย
โอ้ไอด้าครับประตูพลจลกไอด้า ชื่อนี้อาจจะโผล่ช่อง7ไวๆ
อ้าวฟาวครับฟาว
อีกไม่กี่ปี อ้าวพาว
พีเจได้ครับ
ครับ
ไหวไหมครับไหวไหม
ไหวไหมครับ
ไหวไหม ไหวครับไหว
คุณพ่อพีเจดูลูกทีมด้วยไหวไหม นะครับ เปลี่ยนตัวเลยครับช่วงท้ายหน่อยเปลี่ยนตัวเร็วลูกทีมเราเป็นรองอยู่วิ่งลูก ทีมเราตามอยู่ 2-0 เอาละครับตอนนี้ น้องกัดไปรอข้างในข้างบน นะครับ ไปล่ะไปยังไงครับ
สมบัติกับ YCB นนแดงเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับเดี๋ยวจะลงแล้วครับน่าจะใกล้แล้วครับ อ๋อได้อยู่ครับเหลืออีกประมาณ 4-5 นาทีครับวอร์มก่อนครับ
ผลจะลงได้ทุก
4 นาทีสุดท้ายครับพีเจต้องทำอะไรสักอย่างแล้วครับ โอ้
เอามาอีกแล้วครับไม่น่าเชื่อ ไม่ผ่านครับเอาละครับผมกองหน้าของพีเจได้ลูกมองหาเพื่อน
ไลฟ์สดผ่าน
ตรงไปที่ปีกซ้ายปีกซ้ายโอ้โห ผลจะลงนี่ฟิตหน้าดู
แฟนคลับ FootballAcademy 2ครับไลฟ์สดนะครับฝากไปยังทุกทีมผู้ปกครองนะครับไลฟ์สดผ่านแฟนคลับ
นะ
FootballAcademy 2นะครับซึ่งทำการไลฟ์สดอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ ประชาสัมพันธ์ไปยังห้องน้ำนะครับห้องน้ำอยู่หลังกองอำนวยการนะครับ ห้องน้ำสีชมพูนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
ครับผมตอนนี้ เรามาดูที่ว่าพีเจผ้าม่าน จะได้ลูกตีตื้นนะฮะประตูแรกไวไหมนะฮะถ้าไวเกมสนุกขึ้นทันทีเพราะตอนนี้พีเจผ้าม่านตามพลจลก Academy อยู่ที่0-2นะครับ ตอนนี้
เอา พีเจ
เปิดไป อาจารย์ว่าไงครับได้ลูกเตะมุมครับพี่เจ
น้ำแพ็คอยู่นะครับน้ำแพ็คนะครับน้ำแพ็คจะอยู่ฝั่ง ทิศตะวันออกครับพี่นะครับรถจอดอยู่นะครับ น้ำนะครับน้ำเครื่องดื่มอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นทอดลูกชิ้นนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายไก่ป๊อปยำทุกอย่างนะครับ อาหารนะครับเราจะอนุญาตให้ขายอยู่ที่ทิศตะวันออกนะครับ น้ำอัดลมน้ำเปล่าทุกอย่างครับ
เป็นลูกทุ่มครับลูกเป็นลูกทุ่ม PJ ได้ทุ่มนะลูก ได้ทุ่มครับผม ทุ่มมาแล้วครับ ของหลังว่าไงครับดูท่าไม่ดีดูท่าไม่ดีดูท่าไม่ดี เกือบแล้ว โดนเทสนะครับผมปรากฏว่าหนีไปได้เอาตัวรอดไปได้ นะครับ คู่ที่สี่ครับมา standby ได้เลยนะครับมาเข้าแถวได้เลยนะครับสมบัติ Academy กับ YNCB โนนแดงเข้าแถวได้เลยนะครับเหลืออีก2 นาทีเท่านั้น พอคู่นี้เดินออก
เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยครับเชิญเลย
คู่ที่4 เดินลงสนามทันที พลจะลกพลจะลกพลจะลก โอ้วิ่งสู้ฟัดวิ่งสู้ฟัดไม่ทันครับ
สมบัติกับ YCBN นนแดงเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
PJ ได้ทุ่มครับ PJ พามาโนนสูง ทีมดังครับทีมดังจากตัวอำเภอของเรานี่เองครับ
ผลจะลงมาอีกแล้วครับผลจะลง
ไปครับ
เอียงแล้วแหมยังไม่ออกพีเจ พีเจนี่น่าจะหนาวเกินไปครับเมื่อเช้านี้เลยเล่นไม่ค่อยออกครับ PJ ฟุตบอลคลับ Academy ครับเอ้ายังไง99ผลจะลงโอ้โห
รับกินเลยนะครับ ส่งไปแล้วกองหน้าเหลือ3 คนปีกซ้ายปีกขวาไปที่ปีกขวาของพีเจ
ใส่
ว่าอะไรว่าอะไรส่งไปกองกลาง
โอ้ ไม่ยอมยิงครับ
ยิง
เอายังไง โอ้99พระจลง ทำยังไงโอ้
ว่าอะไร
ธรรมดาครับ
ดูเบอร์นี้ครับดูเบอร์99ไว้จับตาไว้
พี่พงษ์
เล็กพริกขี้หนู
พีเจไม่ยิงครับวันนี้ครับเป็นยังไงครับ ต่อเกมสวยครับแต่ยังหาจังหวะสุดท้ายไม่ได้ครับ พรุ่งนี้นะครับยู9ครับรุ่น พิกเขาเรียกอะไร รุ่น IS ครับภาษามวยครับยู9ครับ
พี่เจพี่เจ
เชิญเลยนะครับสมบัติกับ YCBN นนแดงครับเชิญเลยครับ น่าจะใกล้แล้วครับ
พีเจมาลุ้นกันครับด้วยลูกเตะมุมครับเข้าสู่ช่วงท้ายของเกมแล้ว 2-1 จะมาไหม ประตูกัดได้ สกัดได้
เอา
ยิง หมดเวลา
โอ้โหไม่
ขอเสียงปรบมือให้กับ PJ ผ้าม่านโนนสูงแล้วก็พลจรวด Academy สองทีมเข้าแถวกลางสนาม